โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างมอสซอยวัดนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำ สำหรับตัวเก็บ ตัวลายผมตัวตีนผมนะครับสำหรับคนที่ ไม่อยากจะใช้มีดโกนนะครับในการเก็บตีนผมนะครับซึ่งเวลาช่วงเวลาที่เรา กันขอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการกันขอบด้วยปัตตาเลี่ยนกันขอบนะครับมันจะมีตอผมเล็กๆนะฮะมันจะมีตอผมเล็กๆที่แบบปัตตาเลี่ยนกันขอบไม่สามารถกินผมจุดนั้นได้นะครับเราก็ต้องมาใช้วิธีการไล่เก็บด้วยมีดโกนนะครับไล่เก็บไปเรื่อยๆนะฮะไล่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 จนแบบจน รอบหัวนะครับจนมันหมดนะครับจนตอผมหมดนะครับก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะ ลดนะครับระยะเวลาในการเก็บตีนผมนะครับตรงตอผมนะครับก็ผมจะมีแนะนำก็คือเป็นตัว เครื่องโกนหนวดนะครับแต่เครื่องโกนหนวดเนี่ยระยะของตัวเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับเวลาเราเอามาเก็บตีนผมนะครับซึ่งเวลาเรากันขอบไปนะครับเราก็มาเก็บเก็บเก็บเนี่ยซึ่งมันมันมันเยอะมากนะครับบางทีเราไล่ไปตามหูเนี่ยตรงนี้มันจะเกินไปนะครับผมก็เลยมีตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้ นะครับเพิ่งซึ่งผมจำรุ่นไม่ได้ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะได้นะครับเข้าไปดูนะตัวนี้ระยะของมันก็จะแบบเล็กๆนะครับไม่เยอะมากไม่ใหญ่มากนะครับเห็นไหม ระยะมันจะเล็กนะครับซึ่งผมหามานานแล้วนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะ กระชับเวลานะครับในการตัดผมนะครับในการ เร่งเวลานะครับถ้าหากมีลูกค้าเยอะๆเนี่ยเราจะต้องแบบเร่งกระชับเวลาสักนิดหนึ่งนะก็ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจากที่ผมทดลองดูนะครับ ระหว่างใช้มีดโกนในการเก็บตอผมนะครับซึ่งตอนกันขอบไปแล้วนะครับเรามาใช้มีดโกนในการเก็บตอผมอีกทีหนึ่งนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะผมก็เลยหาตัวที่แบบอยากจะได้แบบตัวกระชับเวลามากกว่านี้นะครับก็เลยไปเจอตัวนี้ไว้ทุกคนก็แบบได้มาก็คือแบบใช้งานดีนะเวลาเรากันขอบไปนะครับเราใช้ปัตตาเลี่ยนกันขอบนะ ก็ประมาณนี้ครับเราใช้ปัตตาเลี่ยนกันขอบปุ๊บปุ๊บกันการเสร็จนะครับมันจะมีตอผมเล็กๆนะครับก็เราจะต้องเก็บตอผมด้วยตัวนี้นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือมันเร็วนะครับแล้วก็ใช้เวลาเร็วมากนะก็ตัวนี้เปิดเครื่องนะครับมันจะมีเสียงดังอยู่นิดนึงแล้วก็ไล่เก็บนะครับไล่เก็บตอผมนะครับค่อยๆไล่เก็บไล่เก็บนะแล้วก็ไล่เก็บตรงใบหูนะครับตรงบนใบหูไล่เก็บไปนะครับ ซึ่งมันเร็วมากเลยนะครับ ไล่เก็บไปจนถึงฝั่งนู้นนะครับไล่ ไล่เก็บไปถือว่าใช้งานดีนะครับตัวนี้มันตัวนี้มันเล็กอ่ะก็คืออันนี้มันใหญ่นะครับ ก็คือแนะนำประมาณนี้นะครับคนที่แบบ ออยากจะกระชับเวลาหรือไม่ชำนาญมีดโกนนะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับผมแนะนำเลยนะตัวนี้ก็โกนหนวดได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นหนวดคนหนวดเยอะๆนะอันนี้ผมก็จะไม่แนะนำนะจะเป็นแบบ ตอนิดๆหน่อยๆอันนี้ได้นะครับเก็บนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตอพวกตอที่เรากันขอบนะมันจะคมมากนะครับซึ่งมันดีมากเลยนะ แล้ว ผมเคยใช้ตัวนี้นะครับบางทีเวลาเรา เรากันขอบเสร็จแล้วนะครับ เรามาค่อยๆไล่เนี่ย มันมันเกินบางทีแบบพวกเนี้ยปลายเนี่ยมันมันไปกินผมที่แบบเราไม่ต้องการตัดให้ให้มันสั้นนะมันไปกิน เหมือนเหมือนแบบ เหมือนมันยาวเกินไปครับ มันต้องอยู่ระยะเนี้ยผมก็เลยหามันก็เจอตัวเนี้ยก็คือมันดีมากเลยนะนี่ผมแนะนำเลยนะโอเควันนี้ก็มีทริคประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากจะได้ตัวเนี้ยก็คือคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขายเองนะแค่แนะนำเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากจะ อชอบยังไงก็จะเดี๋ยวเออผมลืมถอดนี่ให้ดู อันนี้ถอดทำความสะอาดง่ายนะครับ ดึงออกแค่นี้แล้วก็ใช้แปรงอะไรปัดนะครับ แค่นี้นะครับ ถอดออกนะ ดึงออกง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลย เหมือนเครื่องโกนหนวดนะแต่อันอันนี้มันจะเป็นขนาดเล็กนะครับ โอเคง่ายมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากชอบหรือมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคลิกลิงก์สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าอยากจะได้ก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้นะ ผมไม่ได้ขายเองเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.